เดี๋ยวข่อยสิให้ค่าน้ำมันเจ้าบ่ได้แม่นจ้างได้นี่
บ่น้องบ่เอาดอก
บ่เอาเอาเมื่อว่าตีนรถกะหัว เมื่อเจาะตีนรถแล้วเมื่อเติมน้ำมันอ่ะให้สองแสน
ใจเอื้อย เฮือนให้น้องก็ยังเป็นหลังพาผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้ก็น้องก็ดีใจแล้ว
อ่ะ อืมอันนั้นก็ตั้งหากอันนี้ให้เจ้าเมื่อเติมน้ำมัน
น้องบ่มีแนวตอบแทนเอื้อยบ่เอาก็อย่าเอื้อยขอบมุกขอบใจหลายๆ
เออเออเออ โอ้ยเอารถเอาเมื่อใส่น้ำมันได้ไหมน้องเข็ม เต็มเต็มเต็ม พอพออ่ะ สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย ก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย วันนี้สาวบุญออกไปข้างนอกพี่น้อง กลับมา <laughs> มื้อเช้านี้คิดว่าทางแม่น้องเข็มคิดว่าเพิ่นสิบ่มาเนาะพี่น้องเพิ่นโทรว่า คาเวียกว่าซั่นโทรมาบอก บัดสาวบุญก็เลยออกไปข้างนอกบัดกลับมาบัด คือสิแม่นเพิ่นมาซอยอีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เมื่อวานนี้เพิ่นว่าสิไปเฮ็ดเวียกของเพิ่นหรือว่า เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำให้เขาเจ้ายังบ่แล้วเนาะเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยว่ามาเฮ็ดซอยอีกมื้อนี้ว่าซั่นมื้ออื่นเพิ่นอาจสิพักตามได้ยินเพิ่นเว้าเนาะอ่ะสบุญมาฮอดไร่ฮอดนาแล้วพี่น้องสิพาพี่พาน้อง ลงไปเลาะเบิ่งทงไร่ทงนาอีกก่อน <laughs> สงสัยเพิ่นพากันมาซอยมัดเมื่อวานนี่เกี่ยวหลายเนาะเกี่ยวสองมื้อแล้ว บัดนี้เพิ่นก็เลย มามัดซอยพี่น้องเอ้ยสบุญสิพาพี่พาน้องพู้นแหละลงไปเบิ่งน้ำกันว่าเพิ่นมัดได้หลายปานใดแล้วเนาะ ป้าพี่น้องเอ้ยโหท้องฟ้า ป้างามแท้อันนี้ บึ๊บโอ้ โหเจ้าผู้เพิ่นมัดได้หลายปานใดเด้เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย ป้าเจ้าผู้อยู่ลมบ่เอารถไถลงมาแล้ว อืมพาไปเบิ่งน้ำกัน อืมเฮา ว่าเพิ่นมามัดเข่าซอยมานี่ว่าซั่น โอ้ทางลูกชายก็เอาพวกสปอนเซอร์เนาะสปอนเซอร์ลงมาให้เพิ่น นั่นแหละอ้าแต่มัดได้หลายแล้วผู้ จุ่มจู้จุ่มจุกอยู่ ให้เบิ่งน้ำกัน ผู้ อืมผู้มัดแล้วเอารถลงมา แล้วบ่แล้วก็ มื้ออื่นผู้แหละคนต่ออีก ป้าผู้ เบิดเลยมัดเบิดเลย สิแล้วตัวนี่นะ ตัดได้จักไห้เด้มันนี่ โอ้ โอ้พากันลอยมาบ่นี่ โอ้ <laughs> โดยลอยมานี่ โดยโดย อ้าได้คำได้ อ่าโดย ฮะ
ปะบ่แล้ว
ฮะ
บ่จะเอาแล้วปะบ่แล้ว
บ่แล้วซ้ำบ่ อ้า
เป่าเนาะ
ว่า
มาเห็นตัวเพื่อนอยู่ดอก
คิดว่าสิบ่มาก็เลยออกไปข้างนอก <laughs> โอ้ย เข้าหัวโปกดรีบ
มาแต่ไพ่
โอ้มาสบายเลย <laughs> คิดว่าเพิ่นสิบ่มาแล้วว่ายันว่าเพิ่นเมื่อยแหละ เออ ดี โอ้ตะ น้องตัดเข่าบ่ได้มาบ่มื้อนี้
โดยพูดมา
เออคือบ่อยู่เที่ยงซั่น
อยากลงมานำบ่
อื ม โอ้
มาบัดงานเข้าก็สิสวยย่างหัว
ฮะ ยางหัวอ้าว <laughs>
ยางหัวจูงอีก
เออหัวอยู่ไสน่ะ
ช่องเด้งเลยชาวบุญ
อยู่ไสหัวอยู่ไสฮะ
เลยนะชายมา
เลยนะชายมา
เออ
มาบัดน้ำมันเบิดอีกจูงยางอีก
อ้า ว
มาตลาดใหญ่ ใต้ลงมาเนี่ยฮอดทางโตทางน้อยนี่แหละ
มาว่ะ
เออ
มันเบิดบาดนี่
เฮ้ยสองเด้งเลยบัดนี้
เด้งเลย
โอ้เสียเป็นสวยเนาะ อืมอืมอืม บางอย่างมาทั้งพี่กัน อ้า ตะ บ่ตัดได้จังให้เด้อมื้อนี้สองให้ ตัดยากบ่ อืมพี่
ให้ใหญ่ได้
ใหญ่บ่
โอ้
พี่
สองให้ก็คุ้มนะมันนี่
ป้า พี่
สบายดี
โอ้อ้าวโหไปใช้หมอนะ <laughs> ใส่เด้นักร้องอยู่ทางใดอันนี้ เอาให้น้องหรือว่าน้ำอ่ะนะ ใช้คือว่าหิวทงนั่นลงมา อ่าอยู่บ่อยู่ผู้ อืม ต้นข้าวเอ้ยอยู่ไสอะนะ
ในกองข่าวแหละ
อืม
เจ๋เอาวัดนะ
ไปเอา น้ำมันตู้รถผู้สปอนเซอร์บ่ เอามาให้ดูอ่า เบิ่งเอามาเบิ่งก่อนเพิ่นนั้นนั่นฮอดใส่เลย อืมตัด
สองมือคือสิแล้วเดินมาเฮ้อ
โอ้พี่ เพราะว่า โอ้พี่เด้มันตัด เออหญ้าลายพี่ อืมอืม อันนี้ข้าวเจ้าอันนี้ อืมดู ตัวนี้ข้าวเจ้าสุดนี้เนาะ อืมเบิ่ง ทางเพิ่นลอยมาเค็ดซอย <laughs> ตอนนั้นคิดว่าเพิ่นสิบ่มาเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นค้าเวียกเนาะ อืมเบิ่งพาพี่พน้องย่างมาเบิ่งพี่กันที ตัดข้าวเจ้าอันนี้ อืมพี่นะ นี่ข้าวเจ้าพี่น้องเลย เฮ็ดข้าวเจ้าตัวนี้ ข้าวหวานจังใดก็บ่คือข้าวดำพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ย ตัดได้นี่มื้ออื่น นี่เพิ่นตัดมานี่ อื่นก็มัด พุ่นตัดอีก ตัดอีกสองมื้อ คือบ่แล้วก็ยังจักหน่อยอีกสองมื้อฟังนี่ ตัดฟังนี้แล้วก็มาฟังนี่พี่แหละ ยังฟังนั่น ฟังนี่บ่นั่น ตัด อืมเป็นไง เห็นยังไง อ้าเด้อ ฮะเนี่ยเครื่องดื่ม
สบายดีลูกสบาย
สวัสดีเลย เอานมมาหนักมีเอ็มร้อยให้พ่อกับแม่ลูก
เอ้ย
คือบ่อยู่เทียงอีล่ะให้พ่อแน่ลูก
แม่บอกกินดอก
เจ้ากินนมเด้อ อืมอ้าถ้าเมื่อยบ่มื้อนี้
บ่ปานใดเมื่อยอยู่บ่
บ่ปานใด
ตากแดดซ้ำเนาะ
ปานใด
ฮ้อน
ฮ้อนแดดมื้อนี้เนาะ
แดดแห้งมัน
เออ
พาค่ำได้พาบ่พากันขึ้นเมื่อบ่
เมื่อยอยู่ <laughs> ใหญ่นอนนะบ่
เพื่อฮอดได้อืม โอ้ให้ไงนอนแล้ว อืมเบิ่งในข้าวหวานบ่คือข้าวเกี้ยวไอ้ข้าวดำพี่
โดย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะมันได้บ่งามแถวนี้
ไข่ปูจะงามอยู่
ข้าวหัวโป
โดย <laughs> เขาว่า
อืม
คันแม่นเกี่ยวก็สิธรรมดาอยู่มันเกี่ยว
ปู
อืม
เอาเอารถลงมาคนบ่บัดนี่
แม่นเอาคนหักแต่ว่าเจ้าบ่คนก็ย้ามันค่ำแล้ว
คนใช้รถหนึ่งแล้วขึ้นไปเลยเลยจังเมื่อเลยว่ะ
อืม อืมอืมอืม อ่ะเพิ่นอยากช่วยป้าป้าพากันลงไปนั่นรถดู
โดย
เอาแต่ใช้ขึ้นไปเอาแต่พุ่นบ่
นายเอ้ย พูดแล้วเอาแต่เทิงพูดแล้วลงมา อืมค่ำได้ไรจุเจ้ายันลงทางเมื่ออีกเนาะ
<laughs> บ่ลงดอก
เออโอ้ แดดคักพี่น้องเอ้ยดิ โอ้ผู้ยังบ่ได้หลายดอกบัดนี้ เพราะว่าข้าวมันหวานบ่คือข้าวดำข้าวหวานน่ะมันบาง
เขาว่าน่ะมันบาง
อืม โอ้ โห อีกประมาณจักสองมื้อนะตัด
สองมื้อสามมื้อเนาะ
อืม ว่าบ่ฮอดสามมื้อ
ฮอดบ่
เพราะว่ามันมันสิยากแต่ข้าวเจ้านี่แล้วข้าวเจ้ามันสูงมันตัดยาก
ตอนเช้าเกี่ยวได้แต่ทางนั้น
อืม
กับมันเกี่ยวเขาช่วงนี้น้อยนึงเขาเจ้านี่เด้ว่าง
ตอน อืม อืมอืมบอนมีหญ้าติ
โดยตอนแรกน่ะลงมัดบาทนี้
อืมอืม
เพิ่นว่าตัดเอาเพิ่นว่า
อืมอืม
โดย
ป้าป้าขึ้นป้า ป้าป้า โอเคโอ้เจ้าผู้คนกองไว้จุ่มจู้จุ่มจุกอยู่ พุ่นน่ะอืม จุ่มจู้จุ่มจุกอยู่ อ่าไปห่มเด้ออีหล่าไปห่มแล้วลูก อ่าผู้คุณ จะเลี้ยง อืม
นี่มาทำคน
ไว้ทางก้นก็ได้ให้บักอ้ายมันเลี้ยงอืม
ไก่ยังเขา กินหัว ห่วยห่วยมาก
อืม อืมตัวนี้เขาเกี่ยวว่านี่ โอ้มันนี่แดดขี้ไล่มันนี่เนาะ อืม แดดเครื่องแดดงามบ่ อืม ไปอยู่ห่มไหมนาง ไปล่ะอยู่ห่มไปผู้ ไป
อยู่ห่มถ่าเด้อ หาโทษเขาตัดยาว ให้บักไง
เป็นเวียนเป็นเวียนแดดคักเนาะ
ก็ไปหาลายแล้ว
เป็นพุททางรถ
เจทั้งนี้แท้
เต็มรถเต็มรถ
จะเอาให้นี่ก่อนบ่ ก่อน
อืมผู้เต็มเลย
โหเลย
อืมตัวนี้เข่าเกี่ยวมันก็ตัดสั้น <laughs>
ใช่
ฟังเด้อ
บ่ได้ขึ้นจัดอีกว่าซะแล้ว ขึ้นอยู่
เดี๋ยวมันเพิ่นมัดนั่นกันมัดทั้งๆกัน มัดล่ะ อืมพี่หมักเข่าสีขาวนี่ อีกแล้ว อ่าฉีกแล้ว อ่า อืม สิอวยรถขึ้นมาผ่าน เออพรเข้าสีเฮียแล้ว อะไรแม่ป้า เฮ็ดข้าวจ้ะ เอาขึ้นไปพุ่นได้เลย รถข้านะฮะ คือบ่ถอยมาพี่น้อย
เป็นบ่ เดี๋ยวคุยนี่หรอก
ที่นี่สลัมบอนเฮ้ย
โอ้ยทำแล้วผู้คือ ผู้คือไม่ตั้ง
ขึ้นนะแม่สิเมื่อละค่ำแล้ว
กองเขาใหญ่ห้อยตรงนี้คักแล้วเนาะ เป็นแบบนี้เบิดนี่
เออ
นักก็นักเนาะ
หมู
คือว่าเป็นหมาช่วยอยู่ขาก็ดีได้เป็นว่า
อ้าวอันนี้ข้าวเกี่ยวเด้
เดี๋ยวป้ามันมาเขาตัดมันโกมันไง
เออแม่นเลย
ใครว่าเขาชอบแล้ว
อืม
มันเขาตัดด้วย
อืม
มันเป็นยังไง
เคยเห็นอยู่ เพื่ออันเออแม่น
ติดเป็นยิน เก็บบ่ทันนะ
คนหลายกว่าผมเนี่ย
เดี๋ยวคอยมาแล้ววันนี้ จะมาเตรียมก่อน มาเตรียมเลขคนกลับอีก
เต็มรถแล้วบ่ อ่ะ เต็มรถเรียบร้อย
นักคัก
นักบ่
เลย
นักเครื่องคือนักเข่า
นักเสียง
นักเพื่อง <laughs> ว่าแล้วนักเพื่อง มาทางพ้นมา กินข้าวแล้วบ่อีหล่ะหืกินแล้วข้าวนะ อ้าวเจ้าคือบ่กินข้าวซะ ฮะ เออบ่ คือบ่อยู่น้ำเอื้อยเข็มเอื้อยเข็มไปใช้ให้ลูกหื บ่เอื้อยเข็มไปโรงเรียนบ่ อืมเจ้าก็เจ้าเจ้าอยากมาน้ำแม่บ่ เอ๊ะปะแม่บ่ได้ ซอยคนเข้า เต็มบ่วะนี่ อืม อ่ะอ่ะ เออ เต็มเต็มเต็ม พอพออ่ะ
โอเค
<laughs> ไปไปไปบัดนี้มัดแล้วบ่ ไปขึ้นเทิงบาดนี้ต้นเข้าไป ตา ตา
ไปไปไปแม่แล้ว
แล้วเมื่อแล้วค่ำแล้วจะได้มันสิฮอดค่ำหั่น เออ อ่ะซอยเข้ามาเลย เออเด้อ อ่าฮะ อ่ะซื้อชิ้นหมูมาเมื่อปิ้ง
เลย
ชิ้นหมู เมื่อปิ้งนี่
ใจเด้อ
โดยโดยเบิ่ง ใส่มีแห้งแล้วบ่ มีแห้งแล้วบ่
เมื่อย
บ่เมื่อยเด้อคนบ่ได้เฮ็ดเวียกอันนี้ บ่เมื่อยอยู่บ่เจ้าก็ บ่อีหล่ะ
บอกแล้วไหมลูกบอกแล้วไหม
หึ เมื่อยตากแดดนั่นแหละเนาะ อ้าแต่บ่หาช่วยหน้าคือบ่อาบน้ำให้ลูก
มาเลย
ช่วยหน้าให้เราแหน่
มันทงเงินทงข้ามดอกทงโทรศัพท์
อ้าวธรรมดาแล้วสิเอาใช้ใช้ฉัน
โทรศัพท์ตั้งโต๊ะแพง
พี่ถุงโทรศัพท์ข่อยให้แม่แล้วพี่
เปลี่ยนกันวะ
<laughs> นี่ของแท้เลยเด้นี่ เออ ไปเอาไปช่วยหน้านี่เป็นหยัง
ไม่ช่วยนาง
ไปช่วยหน้าให้ลูกไปไปช่วยหน้าไปอีหล่าน่ะคอข้างน่ะล่างแข้งล่างขาให้
อาบไม่โลดก็ได้
อ่าอาบรถค่ะโยมอาบให้รถแล้วก็เมื่อ
เมื่อบัดค่ำ
แม่น อ้าว
กินของหวานก่อน
โดยเมื่อปิ้งสิ้นหมู
โดย
ได้ซื้อตลาด
เออขอบใจเด้อ
โดยโดยอ่ะ
มาก็ได้กินอิ่มกินพี่
บ่ <laughs> เออเมื่อยอยู่บ่
โดย เมื่อยอยู่ก็ยาเมื่อยก็
เออเมื่ออื่นนี่เพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกบ่ทางพ่อน้องเข็มหรือว่าแนวใด
สู้ได้อยู่ คะแนนว่าหมู่บ่ไปก็แล้วจังสิมาช่วย
โอ้บ่คันว่าเพิ่นเมื่อยก็พักผ่อนก่อนก็ได้ยันว่าเมื่อย
โดย น้องเถอะ
มันบ่คือคนเฮ็ดประจำไดเออ
น้องเถอะอยากมาแหละคะแนนว่าพ่อน้องเข็มบ่พาก็ได้โดย
เออฟังเบิ่งเนาะ เออคันว่าอยู่ดีมีแฮงก็บ่เป็นหยัง
โดย คือ
มื้อใดเมื่อยก็บ่มา
โดยน้องก็
มื้อใดเฮาพอ
บ่มีแนวตอบแทนเอื้อยก็มีแต่แฮงกับมันมือสิบนิ้วใส่เอื้อยนี่แหละโดย
โดย โดยโดยคือกันเนาะ อืมอ่าเดี๋ยวข่อยสิให้ค่าน้ำมันเจ้าบ่ได้แม่นจ้างได้นี่
บ่น้องบ่เอาดอก
บ่เอาเอาเมื่อว่าตีนรถก็รั่วเมื่อจอดตีนรถแล้วเมื่อเติมน้ำมันเอาให้สองแสน
ใส่เอื้อยเฮ็ด เฮือนให้น้องก็ยังเป็นหลังพาผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้ก็น้องก็ดีใจแล้ว
อ่ะ อืมอันนั้นก็ต่างหากอันนี้ให้เจ้าเมื่อเติมน้ำมัน
น้องบ่มีแนวตอบแทนเอื้อยบ่เอาก็อย่าเอื้อยขอบขอบใจหลายๆ
เออเออเออ โอ้ยเอารถเอาเมื่อใส่น้ำมันได้ไหมน้องเข็ม เอาฮะเอาเมื่อเติมน้ำมันเด้อเอาตีนรถเจ้าก็หัวเนาะ
เอ้ ย เออ
เอาบ่เป็นหยังดอกเนาะ
อ่า ใจเด้อโดย
โดยโดยบ่เป็นหยังข่อยก็บ่ได้ให้ลวงให้ลายเนาะ
ใจหลายๆ บ่อยากเอาแล้ว
เพราะว่า อืมเมื่อให้เจ้าเติมน้ำมันขี่มามันก็ไกลเด้
โดย
ขี่มาก็บ่ตีนรถก็หัวอีกบัดนี้อืมอันนี้ก็เอาเมื่อปิ้งหมูมายังอะนะป้า
มีแต่แนวนั่น กิน
นึ่งข้าวลายเด้อฮ้อนห่มเอาเมื่อกิน
กินก็ได้กินอิ่ม ขอบใจเด้อป้าเออ
เออ โดยเนาะจังใดก็เพิ่นก็สิได้กะ
สบายดีแล้ว
เออเย็นแล้วบัดนี้บ่อืมเย็นบ่บัดนี้มีแห้งแล้ว
เออ เลยนั่นแหละ
เออๆเออโอ้สิแล้วเด็กน้อยนะคันว่ามานะให้อยู่เที่ยงบ่อยู่คันพ่อแม่บ่อยู่
ลงไปนำบ่แรงอะไรกัน เออ เลย
มันบ่แม่นถิ่นเขาเด้
เลย
เออมันบ่แม่นถิ่นเขาเพราะว่า
มันทินแล้วก็
คันมันถิ่นเขาเขาก็สิอยู่อยู่เด็กน้อยนะเพราะว่า
โดย แต่เก่าแม่ไปแม่ก็บ่ได้ถือไปดอก
อื
เพิ่นก็เข้าโรงเรียนนี่มาไกลแล้วอยากมา
มอืม โดย อยากมาติจื้อบ่คันมาผู้เดียวบัดนี้ฮะไปกลับได้บัดนี้จะได้ผู้ตะเวนตกดินได้
โดย โดย โดย
อ่ะจังใดก็เดินทางปลอดภัยเด้อเฮาก็ได้เนาะ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
อ่ะ โดยโดยโดยเนาะ
เออ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ้อกันในคลิปหน้าเนาะขอบคุญขอบคุณเด้อไปทางเอฟ
นก
ซี เบิดสุขุสุคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตามสบุญมาโดยตลอดเด้อพ่อแม่พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วขอกล่าวคำว่าสำบายดี